เปิดให้ดูเลยเดี๋ยวคุณดีเปิดทุกอย่าง
คอมเราคอมเราเราไปหาเองเลย
ขอดูชื่อไฟล์ได้ปะล่ะมึงมึงบอกไปดิว่า staff staff เป็นคนดึงไฟล์ผมออกไปเช็คที่ไหนขอดูได้ป่ะ
เพราะเป็นไอ้บิดเดฟบอกเลยแบนให้อ่ะไอ้เหี้ยเพราะมันเป็นเพื่อนกับไอ้เพลงขวัญเลยเพลงขวัญแม่งจะมีผัวเป็น staff ไอ้เหี้ย
เออใช่ใช่
ไอ้เหี้ยมันเตะกูออกห้อง
ไม่แต่มันหมดเวลาคือชั่วโมงหนึ่งไอ้เหี้ย
ใช่เหรอเพื่อนใช่เหรอเพื่อน
ไอ้ไอ้อ่านโอเวอร์เลยไปด้วยนะ
ผมผมเห็นไปแล้วผมบอกไปแล้วผมพูดแต่ผมอธิบายแล้วผมไม่ได้พูดแล้วเราเราไปนั่งหาเองสิคอมเรา
หมดเวลากูเจ็ดวัน
ไปไปนั่งหาเองนะไปนั่งหาเอง
ไอ้เกอร์มึงมึงพูด
เอาเหี้ยมันหมดเวลากูมันหมดเวลากูเจ็ดวัน
เอ้าแล้วแล้วมันมันหมดเวลา
ปากขี้ที่เสียงแหบแสบคอสเต็ปซิลหน่อยไหมกูเป็นห่วงจะอักเสบเดี๋ยวคอเจ็บถ้าปล่อยไว้สุดมาเดี๋ยวไม่มีใครช่วยอย่าลืมที่แลกกสิทธิ์อินทิเมตกับช่องคลอดบนหน้ามึงด้วย
จะมึงเปรี้ยงเปรี้ยงยิงมึงปังปังสมิงล้างโคตรกระเทยให้เดียวเปรี้ยงเปรี้ยงปังปังจริงแม่มึงมึงคงสู้ตายแต่กูต้องจริงเพราะแม่มึงเป็นผู้ชายสมิงเราพลิกกัดพลิกกระยาริกัดมันก็ทุกทิศสาไม่ใช่แค่พลิกกัดมันจะกัดพลิกปัดนี่มันไปผิดพลาดฤาษีสมิติฮันโกมาชิดกลัดแบบประชาธิปไตยไม่ได้คิดก็ไม่คิดทุกชนิดได้จะพิษอนาเขตริมา
ไหนรู้ว่ามันดีว่ามึงจะให้กูทำยังไงกับเรื่องที่มึงยังไม่เข้าใจไปแล้วทำไมมึงทำไม่ได้อย่างเขาไอ้ที่มึงเล่นน่ะจำเอาไว้จะคิดว่ามึงจะไม่เป็นไรสนุกใช่ไหมไอ้ที่มึงทำแล้วว่าจะควายเปล่าอย่าเลยเดี๋ยวอายเขาใครจะไปรู้ว่าเป็นอะไรแต่ที่แน่ๆกูให้มึงทายว่าถ้ากูพูดแล้วใครจะอายแล้วอย่ามาโทษกูนะไอ้สัตว์ที่เพลงกูทำให้พ่อมึงตายแม่มึงตายป้ามึงตายโคตรมึงตายเพราะมึงควายชิบหายแล้ววายวอดนะ Can you feel me Can you feel it fucking real get the deal with ไม่ว่ามึงจะมองเข้าไปทางไหนก็ไม่มีทางที่มึงจะรู้ว่านี่นะ music ว่า music แล้วกูไปทำอะไรให้มึงมาแต่ fucking homo ระวังไว้หน่อยนะ you sick I can sick all flow ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป you can't sleep no more
อย่าถอยนะเว้ยไม่ถอยเลยมาตาคาสนะอย่าถอยแล้วกันเฮ้ยไอ้ถอยเลยไม่ถอยเลยไม่แต่ขี้สัตว์แม่งคนละกองว่ะเฮ้ยเสื่อมสัตว์เสื่อมสัตว์มึงคิดว่ามึงยิ่งเจ๋งมึงยิ่งเสื่อมสัตว์เสื่อมสัตว์เสื่อมสัตว์อย่าคิดว่ามึงแน่จริงๆมึงเสื่อมสัตว์ มึงรักไว้เป็นอย่างนั้นสัตว์ไปเพราะฉะนั้นอย่าซักไซมึงฟังกันชัดไปก็สู้ไม่เคยนับไฟมีแต่กระสุนกลอนที่พวกกระจักใจศพมึงไปวัดไม่ปากกามาไม่กระบาฉันกระยาทำไปซาไปจะต่างนานาได้แต่ตามมันพม่าคนไม่ชั่วเลยคณะตัวผู้และพญาทั้งเด็กและชราผู้น่ะรามาเป็นชาราไม่สนใจในกี่หรือบาจามึงทำได้ไปแดกพาราทุลีอวกาศจะมาเสือกสู้ดาราจำไว้คนก็ใหญ่เป็นวาวาสาวๆเห็นแล้วบอกว่างามตามีมึงยังมาทำมันยานี่บิดามารดามาตามหากูตามปลามึงเข้าใจไหมกูไม่ใช่งูงูปลาปลาสมิงระดับคดีอายะอักษรเราอนากันตาแต่รับทุกคำไม่เสียราคามึงเข้าใจไหม การชาเหมือนคนติดพัฒนาการยาสับเราเสพยิ่งกว่าธนาคารยาแต่ไม่เคยให้ใครจะละกำจันยาก็จะดึงอีกสักคราและชีวิตไม่นำพาแล้วมันเหลือแต่คำลาให้ทุกคนให้ตำตาว่ากำลังวังชามันสุคนดำนาอย่ามาเจอเด็กยาลากูเหมือนนาจ้าจะโลกคุณภาพไปจนถึงจันทราเวลาทับกูจะตาถือลิโอกระชาแทนไม่กับตำราในกระทาไม่ข้างคาตาบนแบบสปาร์ตา
ปันตามึงกระเด็นโลหิตมึงกระเซ็นทศกัณฐ์ลงลงมามึงอย่าทำเป็นไม่เห็นพ่อมึงอายแม่มึงไปโดนกูยัดในรถเบนซ์เด็กสวะอย่างพวกมึงกูไม่คิดจะงดกูกับกูไม่สูสีบอกให้แม่มาชูยีเลขมึงก็ไม่เห็นมีเพื่อนกูบอกว่าเห็นมีวงพ่อมึงเหรอจ๊ะวงแม่มึงเหรอวะแทงแม่งเลยดีไหมครับให้มึงเลยนะฮะให้มึงไปแดกขี้ให้แม่มึงไปแจกหีชิกะคางคังเอาควยกูไปเกาแตกทีที่ไปแปดปีแม่มึงยังเดุกดิกทำเป็นดุกดิกกูเลยส่งมาอยู่คุกพิษไปกับตู้หูกูสับมึงในกระทู้เสือกบูไม่เลือกจริงมึงเลยเหลือแค่เลือดกลิ่นเหลือแค่กลิ่นเลือดมีเหตุแค่รอยเชือดเสียงมีต้องแม่มึงร้องเหมือนกันร้องตอนเดือดเดือด
ถอยนะเว้ย ถอยเลย มาคาสเต ถอยแล้วกันเฮ้ย ถอย หมอย เห็นแต่ขี้สัตว์แม่งคนละกองว่ะเฮ้ยเสื่อมสะดะ เสื่อมสะดะ มึงคิดว่ามึงยิ่งเจ๋งอะมึงยิ่งเสื่อม